ไม่ต้องห่วงเพราะนี่คือลดหุ่นเพราะจะเล่นหนัง
อ๋อ
นะครับผมไม่มีอะไรครับลดหุ่นมัน firm firm ขึ้นครับ
ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรไม่ได้เป็นเพื่อสุขภาพ
ไม่ได้ป่วยนะครับไม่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 มีครับผมตามที่ผมเป็นคนใส่ใจอ่ะ
เออ
แล้วยิ่งเป็นหัวหน้าห้องโหนกระแสด้วย
เออ
มันก็ต้องใส่ใจครับทุกเรื่องทุกราวถามผมได้ ไม่เคยไม่เคยเจอเลยครับมันมีมันมีอีกเยอะแต่แค่ไม่ได้เปิดเผยแค่นั้นเอง ครับที่โกนหัวเนี่ยไม่ใช่ว่าบวชนะครับเล่นหนังนะครับผมแล้วไม่ต้องทักใน TikTok แล้วว่ากูเหมือนอาจารย์เบียร์ไม่ต้องแล้วนะ
เออ
พอแล้วนะนะครับยังไงฝากด้วยนะครับครับผมขอบคุณ
พี่
อ๋อหลายคนถามโกนผมเราก็คือเล่นหนัง
บอกเหมือนอาจารย์เบียร์
ใช่เล่นหนังบางคนถามว่าไปบวชมาบ้างเฮ้ยตัดเลียนแบบอาจารย์เบียร์หรือเปล่าเป็นลูกศิษย์หรือเปล่าคือไม่ใช่คือไปทำคอนเทนต์แล้วก็เด้งหน้า
อ่า อ่า
feed ทุกคนเลยนะครับตอนนี้เวลาไลฟ์สดเนี่ยอยากให้ผมด่าเหมือนอาจารย์เบียร์
เออ
คือถ้าอาจารย์เบียร์บวชเสร็จปุ๊บเดี๋ยวผมขึ้นแทน
เออ
ครับผม
ก็คือประกบคู่อาจารย์เบียร์แล้วเรียบร้อย
ประกบคู่เลยใช่อาจารย์เบียร์ถือกระโถนนะครับผมผมถืออะไร
อ่า แล้วถืออะไรคะ
มีแล้วมียังมีเตรียมมีเตรียมของไว้ยัง
อันนี้เล่นหนังบทบาทอะไรคะทำไมถึงต้อง
อะไรนะเป็น
ตัด
feel เหมือนแก๊งคอลเซ็นเตอร์ครับ
ค่ะ
อ๋อ
ครับผมเป็นหนังผีนะเดี๋ยวเดี๋ยวคอยติดตามนะ
อ่า
เออเออเออ
ครับจะมีพี่ดู นะครับผมแล้วก็มีพี่ต่าย
ค่ะ
อ่า
นะครับสนุกแน่นอนครับ
ค่ะ อ่ะพี่แท็กมันมีภาพตอนพี่แท็กไปที่สตงเนาะแล้วก็คุยกับพี่ประดิษฐ์ประเด็นเนาะแล้วภาพมันเหมือนพี่แท็กแบบอุ้ยหลายคนบอกว่าโทรมจังเลยอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงอะไรเงี้ย
ครับ ไม่ต้องห่วงเพราะนี่คือลดหุ่นเพราะจะเล่นหนัง
อ๋อ
นะครับผมไม่มีอะไรครับลดหุ่นมัน firm firm ขึ้นครับ
ไม่ได้ป่วยไม่ได้อะไรไม่ได้เป็นเพื่อสุขภาพ
ไม่ได้ป่วยนะครับไม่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 มีครับผม
ลดลงไปเยอะไหมคะพี่แท็ก
อ๋อ
ประมาณตอนนั้นเจ็ดสิบประมาณเจ็ดสิบหกตอนนี้เหลือประมาณเอ่อหกสิบแปด
อ่า
นะครับผมเดี๋ยวกะว่าจะให้เหลือหกสิบห้า
พอออกกล้องพอออกกล้องในไลฟ์สดมันก็เลยดูผอมใช่ไหมหลายคนทักว่าโทรมอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ดูผอมครับ ใช่แต่ที่จริงแล้วเราต้อง firm ครับเล่นหนังครับ
โต้ข่าวลือว่าไม่ได้
แล้ว
ไม่ได้ไม่ได้ป่วยไม่ได้เป็นอะไรทั้งนั้นแค่ลดเพราะว่าจะเล่นหนังครับ
ไม่ได้ป่วย ยากไหมคะยากไหมคะกว่าจะลดได้ขนาดนี้
ยากสิเพราะบาง โอ้ยใครจะมาเล่นให้ตรงนี้ คือบางถามว่ายากไหมมันก็ยากครับผม ไปพอแล้ว
แล้วพี่แจ็คทำ เทคนิคเทคนิคลดลดยังไงกี่เดือนอะไรไง
อย่ากินมันอย่ากินทอดนะครับเห็นหมูกระทะยับยั้งชั่งใจไว้
ค่ะ
กี่เดือนคะเนี่ยพี่แท็กลดไป
ประมาณตั้งแต่ มกราครับมกรากุมภามีนาเมษาประมาณสี่เดือนแล้ว
กี่โลคะ
ประมาณหกเจ็ดโลต้องมีครับ
ก็คือไม่ถึงขั้นว่าต้องเปลี่ยนเครื่องปรุงไปแบบ
ใช่ใช่ใช่ก็คือกินปกติก็แค่อ่ะอย่ากินของมันอยากเยอะอย่ากินของทอดเยอะแค่นั้นเองครับแล้วก็ออกกำลังกายครับ
ออกกำลังกายมาขนาดไหนต้องมันต้องหนักด้วยนะ
ก็ถามว่าหนักไหมมันก็พอสมควรแล้วก็แน่นอนครับเวลาออกกำลังกายทุกคนจะรู้ว่าต้อง cardio ในการเดินชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงครึ่ง นะครับ
ออกกำลังกายแบบนี้แสดงว่า
ซิกแพคมาแล้ว
สงกรานต์ก็จะมีร่างทองร่างทอง
โอ้กลับบ้านเนาะอยู่บ้านดีกว่าอายุผมสี่สิบ สี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ
ก็ยังโชว์ได้ก็อยากดูอยู่
ถามว่าโชว์ได้ไหมก็คืออ่า feel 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 daddy
เออ
อ่า
เขา feel อันนั้นวัยหนุ่มอันนี้วัยแก่จ้ะ ถ้าใครอยากได้ feel วัยแก่มาเลยจ้ะ
เอ
จัดให้จ้ะ
คนคาดหวังชุดออกกำลังกายค่ะ
อ
ครับ
มันจะต้องเซ็กซี่เหมือนเมื่อก่อน
เหมือนพี่โดมอะไรอย่างเงี้ยเอ
พี่ดงพี่โด
เอางี้ดีกว่าถ้าพี่โดมใส่แบบไหนผมใส่แบบนั้น
อ
ผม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 ตามพี่โดม
เออแล้วตอนตอนนี้เรียกร้องให้พี่โดมใส่เหมือนเดิมก่อน
ผมตามพี่โดม อันนี้ให้เหมือนเดิมก่อน
เออ
นะครับ
เออ
จ้ะโอเคนะครับขอบคุณมากครับ
ครับผม
แม่ค่ะ
ครับ
ล่าสุดกับไฮโซเก๊
ทำไมโกคนสกเกทำไมไอ้ฮอตทำไมมันทำไม
เออเห็นเห็นเราติดตามเยอะมาก
โอ้ติดตามดิผมเป็นคนใส่ใจอ่ะ
เออ
แล้วยิ่งเป็นหัวหน้าห้องโหนกระแสด้วย
เออ
มันก็ต้องใส่ใจครับทุกเรื่องทุกราวถามผมได้
มันมีลึกกว่านี้หรืออะไรกว่านี้ที่เรายังไม่รู้อะไร
จริงๆมันมีมันมีเยอะโอ้มันคืออยากจะบอกว่ามันมีหลายๆแชทที่ไม่สามารถออกออกได้เพราะว่ามันจะมีคำราชการมันจะมีคำแบบนู่นนี่นั่นของในนู่นในนี่ครับผมมันมันออกยากครับ
จริงๆแท็กเคยเจอเขาไหมคะ
เคยเจอไหม
เคยเจอแบบนอกรอบหรืออะไรเงี้ย
ไม่เคย ไม่เคยไม่เคยไม่เคยเจอเลยครับ
อืม แค่ในสังคมเรามันมีคนแบบนี้
มันมีมันมีอีกเยอะแต่แค่ไม่ได้เปิดเผยแค่นั้นเอง
ใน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 คนใกล้ชิดของเรา
ไม่มีไม่มีไม่มี ของผมเป็นพวกแบบ ไม่ไม่มีอะไร ไม่มีอะไร
พี่แท็กเวลาคนเข้ามาขอถ่ายรูปอะไรเราเดี๋ยวเราต้องสแกนเลยเออ
มันต้องระวังมากขึ้นไหมล่ะเออ
ไม่มาเลย
ได้เลยเหรอ
มาเลยเพราะผมเขาเขารู้อยู่แล้วผมไม่มีอะไร
เออ
ใครอ้างผมลงทุนลงลงทุนนี่ไม่มีจริงครับ
เออ
ผมไม่มีตังค์ลงทุน <laughs> ไม่มีอย่าไปชงไปเชื่อไม่มีเลย
เหมือนมาถ่ายรูปเราแล้วไปเอาผลประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยว่า
ครับ โอ้ยเขาคงเชื่อแหละครับไม่มีแล้วครับจริงๆ
แต่ไฮโซเกเขาเหมือนแบบเฮ้ยเขาดูมีเสน่ห์นะคะเขาแบบแฟนเยอะมาก
เออใช่ก็อาจจะแบบเอาไป
คารมมันดีคารมมันโอเคดูแต่ละคนสวยๆทั้งนั้นดูคุณหมองี้
เออ
ดูนางองค์นางเอกโอ้ยดูนางวงนางแบบคารมมันดี เอออยากรู้เหมือนกันว่าว่าว่ามันใช้คารมแบบไหนเออมันเก่งมันเก่งมันสับรักเก่งนะ บอกเลยคนนี้สุดยอด
แต่เขาลงทุนถึงขั้นมีรถนำขบวน
ใช่บ้านผมมีเฮลิคอปเตอร์ผมยังไม่อวดเลย
เออ
เออทุกวันนี้นะ ไปส่งเมียไปรับลูกนี่ต้องเฮลิคอปเตอร์นะ
เท่านั้น
เท่านั้นเลยรถขบวนเขามีกี่คันสองสามคัน
ห้าห้าไหมห้าไหม
สาม
มาสิ
ผมเป็นโหลจ้ะ
เออ
นำไปเลยจ้ะ
ลูก
คนพูดไปเรื่อยคนชอบคนพูดไปเรื่อยไอ้เหี้ยคนไทยชอบคนที่พูดไปเรื่อยมันสนุกเออนี่ไปแข่งกับแซ่แต้แล้วตอนนี้ ครับ